สวัสดีค่ะนักเรียน อ่า วันนี้เรามาเจอกันวิชาภาษาไทยอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะมาทบทวนวรรณคดีนะคะ เรื่องราชาธิราชตอนกำเนิดมะกะโท นึกออกไหมคะ เราเรียนไปแล้วนะ แต่วันนี้ครูจะทบทวนให้ เพราะว่าเราจะต้องใช้ในการสอบครั้งที่สองนี่นะคะ อ่ะมาดูกัน ที่มาของเรื่องนะคะครูทบทวนให้นะ เป็นวรรณคดีประเภทร้อยแก้ว เรื่องมะกะโทเนี่ยนะคะ เป็นร้อยแก้วนะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพงศาวดาร การทำสงครามระหว่างมอญกับพม่า มอญกับพม่านะคะ ผู้ที่นำมาเรียบเรียงใหม่ก็คือเจ้าพระยาพระคลังหน กับกวีอีกสี่ท่าน นะคะ เอามาเรียบเรียงใหม่นี่ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะ อ่ะ เรามาสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากเนื้อเรื่องนะคะ เหตุการณ์ที่หนึ่ง ครูจะเล่าเป็นเหตุการณ์เลยนะคะ นักเรียนสรุปเนื้อเรื่องให้ได้นะ เหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะ สถานที่ก็คือในเมืองมอตมะ นะคะ เหตุการณ์ในเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือ มักกะโท เป็นบุตรของมะปะนาย มะปะนายนะคะ ขอโทษทีนี้ครูเขียนผิดนะ เป็นบุตรของมะปะนาย ซึ่งมีอาชีพเป็นพ่อค้า เขามีพี่น้องอีกสองคน คือนางอุ่นเรือน แล้วก็มักกะตานะคะ บิดาของเขาเสียชีวิตเมื่อมักกะโทอายุได้ สิบสี่ถึงสิบห้า ปี เหตุการณ์ที่สองนะคะ สถานที่ก็คือตำบลมะเตวะเมืองสุโขทัยนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องก็คือ มักกะโทเนี่ยนำลูกค้าไปค้าขายที่เมืองสุโขทัย และได้ช่วยเหลือลูกหาบที่ป่วย เข้าไปช่วยหาบสินค้าแทนนะคะ จนกระทั่งเกิดเหตุประหลาด มีสายฟ้าฟาดลงมาที่คานหาบถึงสามครั้ง แล้วก็มีเหตุการณ์มหัศจรรย์บนท้องฟ้า มีแสงอรุณสว่าง มองเห็นวิมาน ปราสาทราชมนเทียน ทำให้มกโทเนี่ยตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่สามนะคะ สถานที่ก็คือ หมู่บ้านในตำบลมะเตวะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องนะคะ มัคคโทเนี่ยเดินทางต่อ และไปพักในหมู่บ้านมะเตวะ พบกับบัณฑิตที่สามารถทำนายนิมิตได้ เขาจึงขอให้บัณฑิตเนี่ยช่วยทำนายนิมิต แต่ต้องหาเครื่องสักการะบูชาเป็นเงินกองสูงเทียบศีรษะ มัคคโทได้ใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหา ด้วยการวางเงินสามสิบบาท ใส่พานวางบนจอมปลวก ที่สูงเท่าศีรษะซึ่งอยู่ในบริเวณใกล้ๆกันนั้น เหตุการณ์ที่สี่ สถานที่ก็คือในเมืองสุโขทัยนะคะ เหตุการณ์ในเรื่อง มัคคโทได้ฟังคำทำนายจากบัณฑิตผู้นั้น จึงนำสินค้าขายให้หมด แล้วให้ลูกค้าเนี่ยกลับเมืองมอตมะ ส่วนตัวเขาเนี่ยเดินทางเข้าเมืองสุโขทัย ไปขออาศัยอยู่กับนายช้างของพระร่วง ช่วยเหลืองานทุกอย่าง จนเป็นที่รักใคร่ของนายช้าง เหตุการณ์ที่ห้านะคะ สถานที่ก็คือณโรงช้างของพระร่วง เหตุการณ์ในเรื่อง พระร่วงเสด็จมาทอดพระเนตรช้าง เห็นมัคคโททำงานกวาดลานช้างอยู่ จึงสอบถามความเป็นมาของมัคคโทจากนายช้าง ขณะนั้นนะคะ พระองค์คายหมากลงพื้นดิน ทำให้เห็นเบี้ยที่พื้น จึงสั่งให้มัคคโทเนี่ยเก็บเบี้ยไว้ มัคคโทได้เบี้ยมาก็นำเบี้ยไปซื้อเมล็ดพันธุ์ผักกาดมาปลูก บำรุงรักษาอย่างดี จนผักนั้นเจริญงอกงาม ก็นำผักเนี่ยไปถวายพระร่วง เหตุการณ์ที่หก สถานที่ก็คือในพระราชวังนะคะ เหตุการณ์ในเรื่อง มัคคโทเนี่ย ไปอยู่กับพระร่วงนะคะ พระร่วงรับมัคคโทให้มาอยู่ในวัง โดยส่งไปอยู่กับพ่อครัวในพระราชวัง นะคะ เมื่อมัคคโทไปอยู่ในวังก็ทำงานด้วยความอุตสาหะ เป็นที่ชื่นชอบของทุกคน พระร่วงเนี่ยทรงเมตตาสงสารมัคคโทนะค ก็เลยแต่งตั้งให้มกโทเนี่ยเป็นขุนวัง ดูแลราชการทั้งในและนอกพระราชวัง เป็นที่ยำเกรงแก่ข้าราชการน้อยใหญ่ในวังนะคะ พระร่วงก็เห็นถึงความจงรักภักดี จึงสอนงานราชการให้ แล้วก็ส่งตัวกลับไปดูแลชาวมอญในเมืองมอตมะนะคะ พระร่วงพระราชทานใหม่ให้ว่า พระเจ้าฟ้ารั่ว เป็นปฐมกษัตริย์แห่งเมืองมอตมะ เห็นไหมคะ ได้กลับไปเป็นใหญ่ในเมืองมอตมะนะนะคะ แล้วก็พระร่วงก็พระราชทานให้ ตั้งชื่อให้ใหม่ว่าพระเจ้าฟ้ารั่วนะคะ เป็นกษัตริย์องค์แรกแห่งเมืองเมาะตมะ ข้อคิดจากเรื่องนี้นะคะ ข้อคิดที่เราได้นะคะ จากที่เราอ่านแล้วก็ทบทวนแล้วนะเขาบอกว่า ผู้ที่มีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่น เห็นไหมคะ ช่วยเหลือทุกอย่างเลยนะคะ มีความอุตสาหะวิริยะในการทำงาน รู้จักใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหา จนประสบความสำเร็จ ย่อมได้รับการยกย่องจากผู้อื่น เห็นไหมคะ ช่วยเหลือนะคะ มีความขยันหมั่นเพียร รู้จักใช้ปัญญาในแก้แก้ไขปัญหา เห็นไหมคะ เขาบอกว่า นักเรียนเนี่ยสามารถนำข้อคิดจากเนื้อเรื่องมกโทเนี่ยมาใช้ในการดำเนินชีวิตในปัจจุบันของตนเองได้นะคะ